สวัสดีค่ะ วันนี้เราพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่วัดบ้านกร่างนะคะ ซึ่งวัดแห่งนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านกร่าง อำเภอศรีประจันต์ จังหวัดสุพรรณบุรี ตั้งอยู่ริมฝั่งทิศตะวันตกของแม่น้ำสุพรรณบุรี หรือที่เขาเรียกกันว่าแม่น้ำท่าจีน มีธรณีสงฆ์ประมาณ ยี่สิบเก้า ไร่นะคะ แล้วก็วัดแห่งนี้เนี่ยเป็นวัดที่มีอายุเก่าแก่สร้างในสมัยอยุธยา ซึ่งสันนิษฐานกันว่าน่าจะมีอายุร่วม สี่ร้อย ปีหลังสงครามยุทธหัตถี เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศ เอ่อ รอบๆวัดนะคะ แล้วว่าสถานที่ที่น่าสนใจภายในวัดกันค่ะ ว่าจะมีอะไรบ้าง ก็จะเห็นได้นะคะว่าบรรยากาศตอนนี้เงียบสงบ ก็จะได้ยินเสียงนกต่างๆร้องนะคะ ค่ะ และบริเวณตรงนี้ก็คือพระวัดกร่างพิมพ์ทรงพลใหญ่นะคะ ซึ่งจุดสำคัญก็คือจะมีการนำพระวัดกร่างพิมพ์ทรงพลใหญ่อะค่ะ มาจำลองให้มีขนาดเท่ากับใบเสมา ที่เรียงรายล้อมรอบพระอุโบสถนะคะ ทำให้ใบเสมาของวัดนี้มีลักษณะที่โดดเด่นแล้วก็ไม่เหมือนวัดอื่นๆค่ะ ถัดมานี้นะคะก็จะเป็นวิหาร ซึ่งเป็นวิหารที่มีอายุเก่าแก่ มีอายุราวๆ สี่ร้อยห้าสิบ ปีมาแล้วนะคะ ซึ่งภายในนี้ก็จะมีหลวงพ่อแก้วและพระประธาน สามารถเข้าไปกราบไหว้ขอพรได้ค่ะ เดี๋ยวลำดับต่อไปนะคะ เราจะพาคุณผู้ชมเข้าไปดูสถานที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งที่วัดบ้านกร่างแห่งนี้ก็คือพระอุโบสถนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันเลยค่ะ ค่ะ แล้วตอนนี้เราก็ได้เข้ามาอยู่ในพระอุโบสถของวัดบ้านกร่างแล้วนะคะ ซึ่งภายในโบสถ์นี้นะคะ ได้มีประดิษฐานพระประธานองค์ใหญ่ เป็นศิลปะสมัยอู่ทองนะคะ ซึ่งวัดบ้านกร่างนี้จะมีพระเครื่องตระกูลวัดบ้านกร่าง เป็นพระเนื้อดินเผาศิลปะอยุธยา สร้างขึ้น แปดหมื่นสี่พัน องค์ เท่ากับจำนวนพระธรรมขันธ์พอดี มีมากพิมพ์หลายแบบ นับได้ถึง แปดสิบเอ็ด พิมพ์ แยกเป็นพระพิมพ์บ้านกร่างเดี่ยว ยี่สิบเจ็ด พิมพ์ พระพิมพ์บ้านกร่างคู่ สิบแปด พิมพ์ พระพิมพ์บ้านกร่างคู่ พระพายเพชรพลายบัว เป็นพระที่มีความหมายเพื่อเป็นองค์สมมุติของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชและพระเอกาทศรสนั่นเอง แล้วก็มีตำนานกล่าวไว้ว่า ระหว่างที่พระนเรศวรมหาราชกับพระมหาอุปราช ตอนยกทัพกลับ ก็ได้พักทัพริมฝั่งแม่น้ำสุพรรณบุรี ทรงรับสั่งให้ทหารสร้างพระเครื่องจำนวน แปดหมื่นสี่พัน องค์ บรรจุในกรุวัดบ้านกร่าง เพื่ออุทิศให้แก่ทหารที่เสียชีวิตนะคะ ค่ะ แล้วทั้งหมดที่กล่าวมานี้ก็เป็นสถานที่ที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะคะ แต่จุดเด่นของวัดบ้านกร่างนี้จะอยู่ตรงที่กรุพระขุนแผนบ้านกร่าง เชื่อกันว่าหากชายใดได้ห้อยกรุพระขุนแผนนี้แล้วจะคลาดแคล้วคงกระพันนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจเจาะโลกตำรวจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ